วันนี้จะมารีวิวนะครับ UNBOX นะครับ แกะกล่อง เกจวัดรุ่น LUFI XS Thailand นะครับ ตัวนี้ก็คือ LUFI Thailand ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อเกจรุ่น XS นะครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็หน้ากล่องผลิตภัณฑ์เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะระบุว่าเป็นของแท้นะครับ การันตีโดยนะครับ ที ที Auto Speed ในเครือของ LUFI Thailand ตัวนี้นะครับ ที่สั่งนำเกจเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เพื่อให้คนไทยได้ใช้งานเกจที่มีคุณภาพนะครับ และเมนูการใช้งานง่ายนะครับ เพราะเป็นเมนูภาษาไทย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในกล่องนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากการแกะกล่องขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตัวคู่มือนะครับเป็นแบบนี้นะครับ คู่มือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ตรงนี้นะครับทำให้เราอ่านนะครับ เพิ่มเติมในการใช้งานเกจนะครับจุดติดตั้ง OBD เป็นยังไงนะครับ ด้านเกจมีขนาดกว้างเท่าไหร่นะครับ วิธีการประกอบขาตั้งทำอย่างไรนะครับ ก็เป็นเมนูไทยแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้เราอ่านเข้าใจง่ายนะครับ และที่สำคัญนะครับ เกจ LUFI XS นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ เขาจะมีการรับประกันนะครับ ให้ถึง สาม ปีเต็ม แต่มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องนะครับสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ผ่าน ไลน์ นะครับ เพื่อนะครับทำการรับประกันสินค้าเพิ่มจาก หนึ่ง ปีเป็น สาม ปีนะครับ ตรงนี้เราต้องสแกนตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้รับการประกันสินค้าถึง สาม ปีนะครับ ถ้าไม่สแกนนะครับ สินค้าก็จะรับประกันแค่ปีเดียวนะครับ ตามนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้สแกนเพื่อลงทะเบียนรับประกันสินค้า สาม ปี ที่คู่มือการใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับ ที่บาร์โค้ดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นเปิดมาก็จะเป็นมีชุดหุ้มตัวเกจนะครับ ไว้แบบนี้นะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ ก็ตัวเกจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัวฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอักษร LUFI นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น XS แบบนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็รูปทรงสวยงามนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ บางนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับของตัวเกจนะครับ ก็จะตรงนี้จะเป็นช่องพักเสียบสายนะครับ ของสายสายต่อสัญญาณนะครับ เชื่อมกับตัวเกจไปหาพอร์ต OBD ของรถนะครับ หน้าจอไม่หนานะครับ บางนะครับ ปุ่มกดด้านข้างเป็นทัชสกรีนนะครับ สี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เข้าเมนู อันนี้ก็คือย้อนออกนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ว่าในอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้างนะครับ แกะนี้จะมีชั้นในอย่างนี้นะครับ ก็นะครับจะมีชุดสายนะครับ สายพอร์ตเสียบ OBD นะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเนี่ยครับ สีขาวๆนี่ก็คือที่ผมเรียนไปเบื้องต้นก็คือจะเสียบเข้าด้านหลังและด้านหลังเกจตรงนี้นะครับนี่แบบนี้ก็เสียบเข้าไป ตรงนี้นะครับเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาดูต่อที่พอร์ต OBD ตัวนี้ก็เสียบเข้าที่รถได้เลยนะครับ pin ของปลั๊กเสียบจะเต็มนะครับ ก็คือมีทั้งหมด สิบหก pin นะครับ ด้านบน แปด นะครับ ด้านล่าง แปด แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป ส่วนสายเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ เอ ซี ซี ตรงนี้ก็เป็นสายสำหรับคนที่ต้องการให้เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วเกจติดขึ้นมาเลยนะครับ ก็สามารถต่อสายตัวนี้นะครับ เข้าที่ตัวฟิวส์ของ เอ ซี ซี ของรถได้นะครับ หรือรถระบบไฮบริดบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะต้องต่อสาย เอ ซี ซี ตัวนี้นะครับสำหรับรถไฮบริดนะครับ เพื่อเวลาเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าทำงานแล้วหน้าจอเกจจะได้ไม่ดับนะครับ อ่านี้นะครับ มาดูต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดขาตั้งนะครับ มาดูว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ชุดขาตั้งนะครับ ก็จะมี อ่าแบบนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวขานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวฐานนะครับ ฐานของขา ฐานของขาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องแกะน็อตนี้ออกก่อนนะครับ ที่ร้านเรานะครับ ก็จะติดนะครับ ตัววิธีการประกอบขาตั้งนะครับ ก็จะประกอบเอาฝั่งนี้นะครับ มันจะสังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีอย่างนี้อยู่นะครับ อันนี้จะเรียบนะครับนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกนี้อยู่ เราจะเอาตัวนี้อยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ แล้วเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งกว้างนะครับกับฝั่ง ฝั่งแคบก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการที่วางหน้ารถแล้วให้ตรงนี้มันมันมันยื่นออกมาเยอะ ถ้าไม่อยากให้ยื่นเยอะก็พลิกมาฝั่งนี้ได้นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสียบประกอบไปอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือเสียบอย่างนี้นะครับ ให้มันตรงรูนะครับเนี่ยรูอย่างนี้นะครับ ก็จะมีน็อตตัวผู้ตัวเมียให้นะครับ แล้วก็คลายออกนะครับคลายตัวนี้ออกอ่าแล้วก็เสียบนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับอ่าดันเข้าไปให้สุดนะครับ ถ้าไม่สุดก็ต้องขยับตรงนี้ดูนิดนึงนะครับ ว่ามันมันตรงรูไหมนะครับอ่าครับ มันจะเข้าไปสุดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาน็อตตัวเมียนะครับ ใส่เข้าไปในรูนี้ จะสังเกตว่าฝั่งนี้จะเป็นรูปอ่ารูปหยักหกเหลี่ยมอยู่นะครับ นี่ก็คือเป็นช่องใส่น็อต ส่วนฝั่งที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกลมๆ เห็นไหมครับ ไม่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 มีเหลี่ยม อ่า อันนี้จะมีเหลี่ยมนะครับ ก็มันจะเป็นเหลี่ยมของน็อตตัวนี้นะครับ ตัวเมียตัวนี้ก็ใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกนะครับ อ่า ตรงเข้าไปอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่ตรงรุ่นตรงนี้นะครับ เพื่อจะขันน็อตนะครับ ประกอบขาตั้งหมุนเข้าไปนะครับ ให้มันแน่นนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็จะโยกได้อยู่นะครับ ก็หมุนให้แน่น เพื่อไม่ให้เกจมันงนเงนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมุนให้แน่น อ่า แน่นแล้วอย่างเงี้ยก็จะอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน็อตตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าจะได้อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวล็อกน็อตตรงนี้นะครับ ก็ล็อกเข้าไป หมุนเข้าไปในเกลียวน็อตนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับทำเองได้เลย นะครับ แล้วก็จะมีในกล่องก็จะมีแผ่นกาวตรงนี้ให้ด้วยนะครับเราก็ลอกออกนะครับ แล้วก็แปะไปตรงนี้ นะครับ เพื่อจะไปติดที่กระจกหรือที่คอนโซลของรถต่อไปนะครับอ่าลักษณะแบบนี้นะพอแปะแล้วนะครับ ก็เอาตัว ตัวเกจนะครับ ตัวนี้มาเอาน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับ มาสไลด์เข้าช่องนี้นะครับ สไลด์ให้ดูนะครับ สไลด์เข้าไปอย่างนี้ จะเข้าล็อกใช่ไหมครับ เลื่อนเข้าไปแล้วก็หมุนตรงนี้นะครับ เพื่อล็อก เกจกับขาตั้งให้แน่นนะครับอย่างนี้อ่าก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย นะครับ เกจก็พร้อมที่จะ ใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอาเกจไปที่รถนะครับ หาตำแหน่งวางที่เราชอบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสายนะครับ อย่างที่เรียนเบื้องต้นเอาสายตัวนี้นะครับ เสียบเข้าด้านหลังเกจนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็เก็บสายเข้าด้านข้างประตู แล้วก็ตัวนี้ไปเสียบที่ พอร์ต OBD ของรถนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเสียบปลั๊กตัวของเกจนะครับ เข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ แนะนำให้สตาร์ทรถก่อนนะครับ แล้วจึงเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวต่อไปนะครับเกจ LUFI XS นะครับ ว่าเมนูสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ